ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Path of Exile เรื่องราวในเกมภาคที่สองจะเกิดขึ้น ยี่สิบ ปีหลังจากเหตุการณ์ในภาคที่หนึ่ง เราจะได้รับบทเป็นนักโทษที่รอดจากการประหารมาได้ และลอยน้ำมาเจอกับชายตัดไม้ที่บาดเจ็บที่ริมตลิ่ง เขาเล่าว่าเจ้าของโรงสีได้ออกไปเตือนค่ายเคลียร์เฟล เรื่องโรคประหลาดที่ทำให้ผู้คนที่นี่ป่วย คนตัดไม้ก็ตั้งใจจะตามเขาไปด้วย แต่พอพูดจบเขาก็ถูก undead เล่นงานจนตาย เราเลยรับคำสั่งเสียของเขา และตั้งใจจะไปตามหาเจ้าของโรงสีที่เคลียร์เฟล แต่ตอนที่เราได้เจอกับเขาที่หน้าค่ายเคลียร์เฟล เจ้าของโรงสีก็กลายสภาพเป็นสัตว์ประหลาดตัวใหญ่ไปซะแล้วทำให้เราจำเป็นต้องฆ่าเขาก่อนจะเข้าไปข้างในค่าย ผู้อยู่อาศัยที่นี่ส่วนใหญ่คือคนที่หลบหนีจากการลงโทษของเขาจีโอนอแห่งออกแฮมเหมือนเหมือนกับเรา และด้วยสถานการณ์ตอนนี้พวกเขาก็ต้องการคนที่สามารถออกไปสู้ได้อย่างเราด้วย ผู้หญิงที่ชื่ออูน่าเล่าว่าความบ้าคลั่งทั้งหมดนี้เกิดขึ้นหลังจากที่จีโอนอพาลูกน้องเข้าไปในป่าเคลวูด เธอเลยขอให้เราสืบหาที่มาที่ไปของเรื่องนี้ก่อนที่เจ้าโรคภัยประหลาดนี้จะทำลายทั้งแผ่นดิน ข้างในป่าเราจะได้เจอกับต้นไม้ใหญ่ที่มีร่างมากมายถูกแขวนเอาไว้แต่จะมีอยู่ร่างหนึ่งที่ยังไม่ตาย และเขายังเป็นคนที่อูน่าได้เห็นในความฝันอีกด้วย เธอเลยคิดว่าชายคนนี้อาจจะเป็นคนเดียวที่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่ แต่เขาถูกผนึกเอาไว้ด้วยคาถาพันธนาการที่ถูกสร้างจากอักขระโบราณ ทำให้เราต้องไปตามหาอักขระเพื่อทำลายคาถานี้ ซึ่งเธอแนะนำให้เราไปที่ห้วยสีชาติ เพราะที่นั่นเคยเป็นสนามรบที่ชาวเอโซไมต่อสู้กับอาณาจักรนิรันดร์เพื่ออิสรภาพ ซึ่งชาวเอโซไมก็เป็นฝ่ายชนะแต่ก็เสียหายไปมาก และคนในค่ายอย่างเรนลี่กับอูน่าก็เป็นชาวเอโซไมด้วยยังไงก็ตามข้าวของโบราณที่หลงเหลือจากสงครามพวกนี้อาจจะยังมีพลังหลงเหลืออยู่ก็ได้ หลังจากได้อักขระครบทั้งสามชิ้น เราก็เอามาให้เรนลี่หลอมเป็นอุปกรณ์ ทำให้เราช่วยชายที่อูน่าเรียกว่าเฉบหรือผู้คุมกายลงมาจากต้นไม้ได้ แต่เขายังไม่ได้สติ อูน่าเลยพาผู้คุมกายกลับไปพักที่เคลียร์เฟล และบอกให้เราไปตามหาแหวนตราที่มีอักขระอยู่เพื่อถอนฤทธิ์ของคาถาพันธนาการที่เหลือ ซึ่งว่ากันว่ามันถูกฝังเอาไว้ในสุสานชาวนิรันดร์เมื่อสามศตวรรษก่อนแต่เส้นทางไปสุสานจะมีเถาวัลย์ขวางทางอยู่ โชคดีที่เวทมนต์โบราณของอูน่าช่วยเปิดทางให้เราได้ ที่สุสานเราจะได้เจอกับลาร์กแลนด์ที่บอกว่าเขาจิโอนอจับตัวครอบครัวของเขาไปขังเอาไว้หลังประตูอนุสรณ์แต่เขาไม่มีกุญแจเลยเข้าไปไม่ได้ เราเลยช่วยเขาด้วยการเข้าไปในสุสานเพื่อสู้กับวิญญาณของข้าหลวงเดเวนและภรรยาเพื่อเก็บชิ้นส่วนกุญแจทั้งสองส่วน แต่พอเปิดประตูอนุสรณ์เข้าไปได้ลาร์กแลนด์ก็พบว่าข้างในนี้มีแต่หลุมศพเพราะครอบครัวของเขาได้ตายไปนานแล้วทำให้ลาร์กแลนด์คลุ้มคลั่งกลายร่างเป็นสัตว์ประหลาดเข้าโจมตีเราเราเลยจำเป็นต้องฆ่าเขาและได้แหวนอักขระของลาร์กแลนด์มา หลังจากฤทธิ์ของคาถาพันธนาการถูกทำลาย ผู้คุมกายก็กลับมาได้สติและเล่าว่า เมื่อนานมาแล้วเขาได้ถูกเขาจิโอนอตามล่าและขโมยบางสิ่งที่ทำให้เกิดโรคภัยและความบ้าคลั่งนี้ขึ้น ซึ่งผู้คุมกายเรียกมันว่าเมล็ดพันธุ์ แต่ตอนนี้เขายังอ่อนแอเกินกว่าจะชิงมันคืนมาเองได้ เลยขอให้เราช่วยก่อนที่ทุกอย่างจะแย่ไปกว่านี้ เราเลยเดินทางผ่านหมู่บ้านนอกแฮมและได้ช่วยเลทีจากเพชฌฆาตเอาไว้ ก่อนจะเดินทางต่อจนมาถึงคฤหาสน์ของเขาจิโอนอซึ่งก็เป็นที่นี่เองที่เราเกือบจะถูกประหารในตอนต้นเกม และจากเอกสารตามทางเราจะได้เห็นว่าจิโอนอฆ่าคนเป็นผักปลาแค่อู้งานไม่ยอมทำงานให้เขา หรือแค่ถูกสงสัยว่าจะไม่ทำตามคำสั่งก็มีโทษประหารแล้ว ข้างในนี้เราจะต้องสู้กับผู้คนมากมายที่กลายร่างเป็นสัตว์ประหลาด จนมาถึงชั้นล่างสุดของคฤหาสน์และพบว่าเมล็ดพันธุ์ที่ผู้คุมกายพูดถึงก็คือตัวอ่อนของ The Beast เราจะได้สู้กับเขาจิโอนอร์แต่ในตอนที่กำลังเสียเปรียบจิโอนอร์ก็สั่งให้เคาเตสออริอานาภรรยาของเขาปล่อย The Beast ออกจากกรงแต่ออริอาน่ากลับบอกว่าจิโอนอร์อ่อนแอเกินกว่าจะทำงานให้สำเร็จได้ เธอเลยจะไปหาคนอื่นที่แข็งแกร่งกว่านี้ และหนีไปพร้อมกับกรงของ The Beast ทำให้จิโอนอร์ต้องสู้ต่อตามลำพัง และเป็นฝ่ายแพ้ไป ตอนนี้จิโอนอร์ถูกพลังของ The Beast ครอบงำจนคุยไม่รู้เรื่องทำให้ผู้คุมกายต้องมาช่วยกดพลังของ The Beast เอาไว้ จิโอนอร์สำนึกได้ว่าตัวเขาถูกภรรยาปั่นหัวทำให้เมื่อผู้คุมกายถามว่าออริอานาพา The Beast ไปที่ไหน จิโอนอร์ก็ตอบว่าเธอจะไปทะเลทรายวัสติลี และขอให้เราช่วยจบความบ้าคลั่งของเขาด้วย ผู้คุมกายจึงฆ่าจิโอนอร์เพื่อปลดปล่อยเขา การตายของเขาจิโอนอร์ทำให้ชาวเอโซไมมีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ส่วนเรากับผู้คุมกายก็จะออกเดินทางไปตามล่าออริอานาและตัวอ่อนของ The Beast กันต่อ พวกเราเดินทางมาถึงชายแดนวัสติลีที่เป็นเส้นทางค้าขายเพื่อรอขบวนคาราวานของชาวมาลาเคตซึ่งผู้คุมกายบอกว่าพวกเขาเป็นกลุ่มคนที่มีเกียรติและจะต้องยอมช่วยพวกเราแน่ แต่ที่ค่ายชายแดนนี้กำลังมีปัญหาเรื่องฝูงไฮยีนากำลังก่อกวนเส้นทางนี้อยู่ทำให้เราต้องไปจัดการพวกมันซะก่อน พอเห็นว่าเราเป็นคนที่มีความสามารถ ชาคาก็ชวนเราไปกับขบวนคาราวานอาดูราด้วยกัน ผู้นำของกองคาราวานนี้คืออาชาลา และด้วยความที่พวกเขายึดมั่นในเกียรติทำให้หลังจากจบเหตุการณ์ในภาคที่หนึ่งชาวมาลาเคตก็ปฏิญาณว่าจะไล่ล่าทำลายพลังมลทินที่เหลืออยู่ของ The Beast พวกเธอจึงกลายเป็นศัตรูทางตรงกับใครก็ตามที่คิดจะครอบครองพลังมลทินของ The Beast โดยเฉพาะออริอานาที่พา The Beast เข้ามาแปดเปื้อนดินแดนของพวกเธอ กลุ่มอาดูราจึงหาทางหยุดยั้ง The Beast เพื่อไม่ให้ดินแดนของพวกเธอต้องมีมลทินอยู่แล้วตั้งแต่ก่อนเราจะมาถึง อาซาร่าตั้งใจจะพาเราไปที่นครคนตาย แต่ประตูฮาลานีกลับปิดอยู่ทั้งที่เรื่องแบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นเลยในรอบพันปี เธอเลยคิดว่าเรื่องนี้จะต้องเกี่ยวข้องกับการมาของ The Beast แน่ เธอเลยขอให้เราไปค่ายชาวฟาริดันที่เป็นศัตรูของพวกเธอข้างใต้เหมืองมอดันเพื่อหาคำตอบทำให้เราได้สู้กับรุจาและช่วยรีสุผู้แปรพักที่เป็นชาวฟาริดันกลับมาได้ เธอเล่าว่าจามันรากษัตริย์ของพวกเธอได้ถูกชุบชีวิตกลับขึ้นมา และได้แต่งตั้งออเรียนาเป็นราชินี เขาตั้งใจจะเอาศพของชาวมาลาเขตมาเป็นอาหารให้กับ The Beast เมื่อเห็นถึงความชั่วร้ายที่กำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ รีซูจึงตัดสินใจแปรพักเพื่อปกป้องชาวฟาริดันจากตัวพวกเขาเอง นอกจากนี้จามันรายังปิดประตูฮาลานีเพื่อไม่ให้ชาวมาลาเขตมาขัดขวางแผนการของเขาได้ แต่รีซูรู้อีกเส้นทางหนึ่ง มันเป็นเส้นทางที่บันบาลาผู้ทรยศเคยใช้ทำให้เส้นทางนี้ถูกเรียกว่าทางผ่านผู้ทรยศ ซึ่งที่นี่เราจะสามารถสู้กับบันบาลาที่ถูกผนึกเอาไว้เพื่อทำ quest Ascendancy หรือ quest subclass ตัวละครได้ หลังจากพ้นทางผ่านผู้ทรยศ เราก็จะมาถึงด้านบนของประตูฮาลานี ซึ่งอาซาร่าจะตามมาสมทบกับเราด้วย หลังจากเปิดประตูครบทั้งสามบานเพื่อให้ขบวนคาราวานผ่านเข้ามาได้ เราก็จะได้สู้กับจามันรา แต่ก่อนที่เราจะเป็นฝ่ายชนะเขาก็หนีไป และเรียกพายุทรายมาขวางทางเอาไว้ทำให้เราต้องกลับมาที่ขบวนคาราวานเพื่อวางแผนกันใหม่ พอชาคาได้ฟังเรื่องนี้เธอก็บอกว่าในตอนที่มีชีวิต จามันราไม่มีพลังในการควบคุมผืนทรายแบบนี้ การที่เขาฟื้นขึ้นมาแล้วมีพลังใหม่ จึงน่าจะเกิดจากพลังมลทินของ The Beast แต่ปัญหาของเราในตอนนี้คือพายุทรายที่ขวางทางอยู่ ชาคาเลยพูดเรื่องแต่งาช้างแห่งวัสซิลีขึ้นมา เพราะมันมีพลังในการควบคุมสายลมได้ ติดตรงที่ไม่มีใครรู้ว่าตอนนี้มันอยู่ที่ไหน แต่เธอเชื่อว่าพวกเราสามารถสร้างมันขึ้นมาใหม่ได้ทำให้เราต้องเดินตามรอยอวาราวีรสตรีผู้ยิ่งใหญ่ของชาวมาราเคตเส้นทางนี้จะนำเราไปหาไอเทมสามชิ้น คือทับทิมหมาคีที่หุบเขาไททัน งาช้างที่แดนกันดารมัสไตดอน และที่เมืองเคตนครเจ็ดสายธารเราจะต้องสู้กับแอชาเรียน ลูกชายที่ถูกแม่ของเขาที่เดิมทีเคยเป็นมนุษย์แต่กลายมาเป็นเทพแห่งวารีในภายหลังทอดทิ้ง ตอนนี้เขาเลยแก้แค้นด้วยการจับแม่ตัวเองมาทรมาน ซึ่งเธอก็ขอให้เรามอบความตายเพื่อปลดปล่อยเธอทำให้เราได้แก่นแท้แห่งวารีมา แต่ในตอนที่เรามาคุยกับชาคา เธอกลับไม่รู้เรื่องของเทพีแห่งวารีเลย จึงเป็นไปได้ว่าเธอน่าจะถูกขังเอาไว้นานจนชาวทะเลทรายลืมเรื่องของเธอไปหมดแล้ว เมื่อได้ของครบทั้งสามชิ้น ชาคาก็นำมันมาสร้างเป็นแตรงาช้างทำให้เราสามารถหยุดพายุทรายและมาที่ซากเมืองเดชาได้ แต่จามันรารู้อยู่แล้วว่าเราจะตามมา เขาเลยทิ้งทอกันผู้เสื่อมทรามเอาไว้ขัดขวางเรา ส่วนตัวเขาเองก็หนีไปพร้อมกับเดอะบีสเมื่อกลับมาคุยกับอาซาร่า เธอจะบอกว่าพวกฟาริดันได้ประกอบคาราวานประจันบานขนาดยักษ์ขึ้นมา มันทั้งเคลื่อนไหวได้ว่องไวและทำลายทุกอย่างที่ขวางหน้า เรากับอาซาร่าเลยต้องบุกขึ้นไปทำลายมัน และต้องสู้กับจามันราที่กลายร่างเพราะพลังของเดอะบีสที่อยู่บนนั้นด้วย ซึ่งเรื่องนี้ก็จบลงที่อาซาร่าเป็นฝ่ายชนะทำให้จามันราตายอีกครั้ง แต่ในตอนที่เขาเสียเปรียบ จามันราก็ได้ทำลายคาราวานเพื่อให้ออเรียนากับเดอะบีสหนีไปได้ ส่วนปมความแค้นระหว่างชาวมาลาเขตกับชาวฟาริดันคือในขณะที่ชาวฟาริดันถูกทิ้งให้ต้องลำบากอยู่กลางทะเลทราย ชาวมาลาเขตกลับมีชีวิตที่สุขสบายอย่างไม่ใยดีพวกเขาทำให้ชาวฟาริดันที่มองว่าตัวเองก็เป็นชาวมาลาเขตเหมือนกัน พยายามจะขึ้นมามีสถานะทัดเทียม แล้วก็ด้วยความรู้สึกที่ถูกกดทับอยู่ใต้เงาชาวมาลาเขตมาตลอด ก็ทำให้เกิดสงครามขึ้นมา แต่การที่อาซาร่าลงมือฆ่าจามันราด้วยตัวเองก็แสดงให้เห็นถึงการยอมรับในตัวชาวฟาริดันแล้ว อาซาร่าเลยหวังว่าหลังจากนี้ไปสงครามระหว่างสองเผ่าพันธุ์จะจบลงด้วยดีได้หลังจากกลับมาที่ขบวนคาราวาน ตอนนี้ขบวนจะจอดแล้ว และเราจะได้คุยกับผู้คุมกาย ซึ่งเขาจะเฉลยว่าตัวจริงของเขาก็คือซิน ผู้ที่สร้าง The Beast ขึ้นมา มันเลยกลายเป็นความรับผิดชอบของเขาที่จะต้องหยุดมันให้ได้ และเขาก็ขอให้เราช่วยด้วย ซึ่งเราก็ตอบตกลง เพราะเรามองว่ามันไม่สำคัญว่าเขาเคยทำอะไรเอาไว้ แต่มันสำคัญที่จากนี้ซินจะทำอะไรต่อมากกว่า ในตอนนี้หน้าที่ของเรากับซินคือการหาวิธีหยุดยั้ง The Beast ให้ได้ ส่วนกระบวนคาราวานของอาซาร่าจะออกตามรอยออริอานากับ The Beast ต่อ และเมื่อไหร่ที่หาเจอเธอจะติดต่อมา แต่ตอนนี้เธอจะมาส่งเราที่ชายขอบทะเลทรายก่อน พวกเราจะเดินทางต่อจนมาถึงค่ายชิคุรัตที่ในสมัยโบราณเคยเป็นพื้นที่ของอาณาจักรวาวที่ถูกทำลายไปโดยมหาภัยพิบัติ เพราะราชินีอัสซิลีพยายามครอบครองพลังของ The Beast เพื่อคงความงามไว้ชั่วนิรันดร์ทำให้หากจะมีใครที่ศึกษาเรื่องของ The Beast มามากที่สุดก็ต้องเป็นชาววาวนี่แหละ ภารกิจของเราจึงเป็นการเข้าไปในซากโบราณสถานของวาวเพื่อตามหาอาวุธที่จะสู้กับ The Beast ได้ แต่ตอนนี้พื้นที่โบราณสถานส่วนใหญ่ถูกน้ำท่วมเอาไว้ทำให้เราต้องหาทางลดระดับน้ำให้ได้ก่อน เราเลยเริ่มจากการสำรวจซากปรักหักพังในป่า และหวังว่าระบบควบคุมน้ำจะยังใช้งานได้ เส้นทางนี้จะพาเรามาที่สถานจักรกลฮิควนี และอันวาหนึ่งในนักล่าสมบัติที่เราเจอที่ค่ายก็จะมากับเราด้วย ซึ่งเธอเดาว่าที่สภาพข้างในโบราณสถานยังสมบูรณ์ดี คงเป็นเพราะมีพวกหุ่นยนต์คอยดูแลอยู่ แสดงให้เห็นถึงความล้ำหน้าของอาณาจักรวาวก่อนที่พวกเขาจะทำลายตัวเอง แต่เราจะต้องสำรวจหาแกนวิญญาณที่เป็นพลังงานมาเปิดกลไกเพื่อไปต่อ ซึ่งแกนวิญญาณอันสุดท้ายจะอยู่กับหุ่นยนต์ตัวใหญ่ที่ตอนแรกดูเหมือนกำแพง แต่เมื่อเราดึงแกนออกมาหุ่นยนต์ตัวนี้ก็จะตื่นขึ้นเพราะมันคือผู้พิทักษ์แกนวิญญาณทำให้เราต้องสู้กับมันแต่ก็คุ้มค่าเพราะแกนวิญญาณนี้สามารถใช้เปิดระบบทางน้ำได้จริงๆทำให้เราต้องมาเดินสับคันโยกเพื่อลดระดับน้ำรอบๆจนในที่สุดน้ำที่ท่วมโบราณสถานทั้งหมดก็ถูกระบายออกไปอันวาบอกว่าโบราณสถานที่ปิดตายนี้คือวิหารโคเปกเทพแห่งตะวัน น่าเสียดายที่พวกเธอไม่สามารถใช้ระเบิดเพื่อเปิดทางเข้าได้เพราะจะทำให้เกิดความเสียหาย แต่บนประตูจะมีช่องบางอย่างที่ว่างอยู่ และหากเป็นพวกวาวสิ่งที่น่าจะใช้เป็นกุญแจได้ก็ต้องทำจากทองคำ อันวาเลยแนะนำให้เราไปสำรวจย่านแอคโกแลตที่ขึ้นชื่อเรื่องความมั่งคั่ง ในตอนที่เราเดินเข้ามาถึงแม้ย่านแอคโกแลตจะจมอยู่ใต้น้ำมานาน แต่เราก็ยังรู้สึกได้ถึงความสวยงามและอดีตที่ยิ่งใหญ่ของสถานที่นี้ หลังจากเอาชนะราชินีแห่งความโสมมที่อยู่ด้านบนสุดได้แล้ว เราก็จะได้เทวรูปประตูวิหารกลับมาทำให้เราเข้าไปในวิหารโคเปกได้ ซึ่งก็สมชื่อ เพราะตรงกลางของวิหารเทพแห่งตะวันใจร้อนมากจนเราไม่สามารถเข้าใกล้ได้ แต่ก็ยังสามารถเดินไล่ขอบไปจนมาถึงด้านบน และได้สู้กับเคชชูลีที่เป็นนักบวชระดับสูง แต่พอได้สำรวจพื้นที่นี้แล้ว อันวาก็พบว่าบนพื้นมีเขียนเรื่องการบูชายัญอยู่ แต่มันไม่ใช่การบูชายัญใครก็ได้ แต่ต้องเป็นเลือดของชาววาวเท่านั้น เธอเลยกรีดเลือดตัวเอง แล้วพื้นของวิหารก็ค่อยๆเลื่อนขึ้นมาด้านบน ทำให้เราได้รู้ว่าอันวามีสายเลือดของชาววาวที่หายากอยู่ และกลไกที่เราเจอก็คือประตูมิติ Time Machine ที่สามารถพาเราย้อนกลับไปอาณาจักรวาวในยุครุ่งเรืองภายใต้การปกครองของราชินีอัสซิลี ซึ่งเป็นยุคสุดท้ายก่อนการล่มสลายได้ พอมาถึงอันวาก็พยายามผูกมิตรกับชาววาวตัวเป็นๆ แต่พวกเขากลับไม่เป็นมิตรและเข้าโจมตีเราแทน เรากับอันวาเลยเลือกที่จะฝ่าเข้าไปจนได้เจอกับอสรพิษนาปาวสีซึ่งเธอก็จับตัวอันวาที่มีสายเลือดวาวไป และตั้งใจจะฆ่าเราทำให้หลังจากชนะเราก็ต้องตามไปช่วยอันวาต่อ ถึงแม้เมืองอุตซานจะเป็นเมืองที่รุ่งเรือง สวยงาม ล้ำสมัย แต่ในขณะเดียวกันมันก็มีความโหดเหี้ยมบ้าคลั่ง ซึ่งจะเห็นได้จากพื้นที่ที่เต็มไปด้วยเลือดและศพ และคาดว่าศพพวกนี้น่าจะถูกนำมาใช้เป็นอาหารของ The Beast เราตามรอยมาถึงสถานที่ที่เรียกว่าโถงดำ มันเป็นห้องทดลองของดอริอานีนักวิทยาศาสตร์คนสำคัญที่วิจัยพลังของ The Beast ให้กับราชินี ซึ่งข้างในนี้จะเต็มไปด้วยการทดลองที่ผิดมนุษยธรรมมากมาย และอันวาก็ถูกจับตัวมาให้เขาด้วย แต่หลังจากเอาชนะดอริอานีได้ อันวาจะโน้มน้าวเขาว่าเส้นทางที่ชาววาวกำลังเดินอยู่จะพาไปสู่หายนะของเผ่าพันธุ์ และมันเป็นสิ่งที่ไม่สามารถแก้ไขได้แล้ว เธอเลยขอให้ดอริอานีมาช่วยกันปกป้องอนาคต ทำให้ดอริอานีเปลี่ยนใจมาอยู่ฝ่ายเราแทน และหาทางหยุดยั้ง The Beast เพื่อปกป้องมรดกของวาว เขาพูดถึงอาวุธชิ้นหนึ่งที่มาจากอารยธรรมโบราณที่สามารถต่อกรกับพลังมนทินได้ ตัวเขาเองมีชิ้นส่วนของมันอยู่หนึ่งชิ้น ส่วนอีกสามชิ้นกระจัดกระจายกันออกไป ซึ่งเขาก็ตามหามันมาตลอด แต่ถูกเผ่าฆ่าด้วยขวางทางเอาไว้ ดอริอานีเลยจะเดินทางกลับอนาคตไปกับเรา เพราะเขาพยายามเตือนราชินีแล้วว่าให้อดทนรอ แต่เธอก็ไม่ฟังและจะทำพิธีกรรมรวมวิญญาณกับ The Beast ให้ได้ ซึ่งนั่นก็คือสาเหตุที่ทำให้เกิดมหาภัยพิบัติขึ้นมาจนอาณาจักรวาวต้องสูญสิ้น เวลาของยุคนี้จึงไม่เหลือแล้ว ในช่วง Early Access หากเราเล่นมาถึงตรงนี้เป็นครั้งแรก การเข้าประตูมิติจะทำให้เราย้อนกลับมาที่ต้นเกมอีกครั้งในโหมดยาก แต่หากเราเล่นมาถึงตรงนี้อีกครั้งในโหมดยาก ตอนที่เรากำลังจะเดินเข้าประตูจะเกิดมหาภัยพิบัติขึ้นซะก่อน โชคดีที่เราได้ดอเรียนี่ช่วยเอาไว้ แต่นั่นก็ทำให้เรายังติดอยู่ในอดีต และต้องหาทางแก้ไขสถานการณ์กันต่อไปครับ